พื้นที่ EEC ได้เป็นการแข่งขันเรื่องการทำรถยนต์อยู่แล้ว เจ้าใหญ่อย่างเช่น MG เข้ามาเนี่ยเป็นตัวแทนของฝั่งยุโรปกับจีน เราก็ดีใจแล้วก็ข้อดีก็คือว่าทำให้ภาพของ EEC เดินไปข้างหน้าพร้อมๆกับ MG โรงงาน MG เป็นโรงงานที่ทันสมัย ช่วยยกระดับความสามารถในการแข่งขัน คนที่ไปทำงานกับ MG เนี่ยก็ได้สัมผัสกับระบบเทคโนโลยีใหม่ แนวทางของ MG เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ไปสู่ Full Hybrid สำหรับรถรุ่นใหม่ๆที่ออกมา อันนี้เป็นแนวทางที่เราต้องการ เช่นระบบ Automation ระบบ Green แล้วก็ระบบไฟฟ้าที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยแนวทางของรัฐบาลกับแนวทางของ EEC อุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยต้องไป EV แน่ การที่มี MG เข้ามาก่อนเนี่ยทำให้เกิดการแข่งขันเป็น first move ที่วิ่งไปทางด้านนั้นก่อนคนอื่น ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าจะต้องทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องเป็นราว ต้องมีการลงทุนเรื่องแบตเตอรี่ ต้องมีการลงทุนเรื่องอุปกรณ์ที่ใช้กับรถ EV เต็มที่ ก็คงจะก่อให้เกิดการแข่งขันมากขึ้นในอนาคต เราทำ EEC มาให้อยู่ในฐานที่เป็นจุดสำคัญของการลงทุนของอาเซียน เราสร้างความสามารถในการแข่งขัน ในขณะเดียวกันเราก็สร้างระบบสนับสนุนการลงทุน MG เข้ามาเสริมความมั่นใจว่าโครงสร้างที่เราวางไว้เนี่ยเดินได้อย่างถูกต้อง ผู้ประกอบการใน MG เนี่ยก็สามารถทำให้ผู้ใช้รถทั่วไปเนี่ยเข้าใจแล้วก็ได้ประโยชน์จากการใช้รถรุ่นใหม่ๆ ที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ Passion ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่า MG ได้กลายเป็นประชากรทางด้านการลงทุนที่สำคัญใน EEC ไปแล้ว แล้วก็ Passion นี้ถ้าทำต่อเนื่องก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยในที่สุดนะครับ